สวัสดีค่ะ ทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าตอนแรกคือกดถ่ายคลิป แต่ไม่ได้กดความหมายคือคิดว่าตัวเองกด แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ คือเพราะว่าไม่ได้สวมแว่นก็เลยมองไม่เห็นนะคะ ก็กินไปพูดไปเนี่ย ขนมกล้วยก็หมดแล้วนะคะ เหลือแต่แกงบวดฟักทองนิดนึงนะคะจนกาแฟก็หมดไปแล้วนะ นี่ไปเอาน้ำมาแล้ว ก็ตอนที่จะลุกไปเอาน้ำนั่นแหละ บอกทุกคนในคลิปว่าเดี๋ยวไอขออนุญาตไปเอาน้ำร้อนใช่ไหมคะ แล้วไอก็จะกดหยุดใช่ไหมพอไอเอาหน้าไปเข้าไปใกล้ๆไอกดหยุดปรากฏว่ามันเริ่มสตาร์ทวิ่งอย่างเงี้ยทุกคนคือแสดงว่าไอไม่ได้กด play ตั้งแต่แรกนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ว่า <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับไอนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าไอหายไปทำงาน 4 วันติดกันนะไอทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ วันนี้วันอังคารวันหยุดของไอเนาะก็มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าร่างแหลกนะคะ ทุกคนละร่างแหลกเนื่องจากว่ามันเดือนนี้ความวัยทองอ่ะมีอาการรุนแรงมากนะคะ ทุกคนก็คือก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่งอ่ะไอก็จะแบบเป็นการตัวร้อนแล้วก็นอนไม่ค่อยได้ คือนอนหลับแหละ แต่มันเหมือนแบบหลับไม่สนิทนะคะ เหมือนเราตื่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีนอนหลับอยู่ฝันฝันแล้วก็สะดุ้งตื่นอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดจากความกังวลในการทำงานหรือเปล่า อันนี้ไอก็ไม่รู้เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในที่ทำงานมากมายเลยในช่วงเวลานี้นะคะ มันเหมือนเป็นเขาเรียก ไม่รู้เหมือนกันเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่ามาในรูปแบบของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแต่ว่าไอก็ไม่ขอเล่าในรายละเอียดแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าก็เรื่องของงานนะเราก็ไม่อยากเอาเข้ามาในสมองมากก็คือ เราพยายามที่จะปล่อยวางมันนะคะ เพราะว่าเราทำงานบริการมันต้องเจออยู่แล้วแหละนะคะเราไม่สามารถเลือกลูกค้าได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ลูกค้าก็คือมาเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่แล้ว ถ้าไม่มีลูกค้าเราเข้ามาซื้อของ เราก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้เงินเดือนใช่ไหมคะ เพราะว่าพวกเราที่ทำงานขายงานบริการเนี่ย เราก็อยู่ได้ด้วยเงินของลูกค้านั่นแหละ เพราะฉะนั้นลูกค้าเราจะมาในรูปแบบไหนเราก็ต้องฝึกตัวเองนะคะ ฝึกจิตตัวเองให้มีความอดทนความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็โอเค ไม่เป็นไรทุกคนก็เอาเป็นว่าให้มันผ่านไปนะคะ ก็พยายามรวบรวมร่างกลับมาทำงานนะคะ แต่ละวันที่มันผ่านไปเนี่ย มันก็จะมีความเร่งรีบนะคะไปกับลูกค้าที่มากมายนะคะเร่งรีบไปกับเวลาของเราอะไรเงี้ยค่ะ บวกกับที่เราเป็นวัยทองด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดอาจจะมีความเครียดสะสมหรือเปล่าทำให้เรานอนไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับในช่วงหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วตัวมันก็จะร้อนๆตอนคืนอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็ไม่ได้เป็นอาการแบบนี้ไม่ได้มีอาการแรงๆทุกเดือน แต่ว่าเดือนนี้จะค่อนข้างเป็นเยอะนะคะ เป็นเยอะถึงกระทั่งว่าเมื่อวันอาทิตย์นะคะกลับมาถึงบ้านเนี่ยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าไอมีอาการปวดหัวไมเกรนนะเมื่อวันเสาร์ วันเสาร์เริ่มมีอาการไมเกรนนะคะ ข้างซ้าย ก็เริ่มเป็นหนึบๆขึ้นมาเล็กน้อย พอมาถึงบ้านมันก็เป็นเยอะขึ้นเนี่ยก็เลยทานยานะคะ วันเสาร์ไอทานยาแก้ปวด แต่ก็ยังไม่ได้เอะใจนะคะว่าเดือนนี้รอบเดือนจะมาหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่ที่ไอเริ่มเป็นวัยทองช่วงต้นปี 2023 เนี่ย รอบเดือนมันจะมาเดือนเว้นเดือนที่มาแบบจริง ๆ เลยอะเดือนเว้นเดือน แต่ว่าสมมุติว่าเดือนนี้ถ้ามันเป็นเยอะเดือนหน้ามันจะเป็นน้อยไอก็เลยเรียกว่าเดือนเว้นเดือน เพราะว่าไอการที่มันเป็นน้อยน่ะมันออกมาแค่วันสองวันเป็นนิดๆนะคะ แต่ถ้าอาการที่อย่างเดือนเนี้ยนะคะ ในที่สุดแล้วรอบเดือนมานะคะ มาเมื่อวานตอนค่ำก็เลยว่าไปอาการปวดหัวก็หายไป มันจะเป็นอาการแบบนี้ทุกคนก่อนที่รอบเดือนมันจะมาเนี่ยนะคะฮอร์โมนมันจะสวิงใช่ไหมคะฮอร์โมนตอนแรกๆเลยฮอร์โมนมันก็คงมีเยอะอยู่ฮอร์โมนเอสโตรเจนน่ะช่วงอาทิตย์ก่อนนู้นน่ะมันก็ยังอยู่ในเสถียรอยู่ใช่ไหมคะเพราะมันก็จะมีอาการคัดหน้าอก มีอาการเหมือนร่างกายมันเตรียมนะคะมดลูกก็เตรียมแบบมีผังผืดเตรียม สมมุติว่าถ้ามีการผสมพันธุ์ สมมุติว่าถ้ามีการตั้งครรภ์อย่างเงี้ยเออนั่นแหละมันคือนั่นคือระบบของผู้หญิงอะเนาะคราวนี้พอร่างกายมันรับรู้ว่าโอเค มาถึงรอบระยะเวลาที่โอเค ไม่มีการฝังตัวของตัวอ่อนนะ ไม่มีการตั้งครรภ์นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขับออกมาเป็นรอบเดือนเป็นเลือดใช่ไหมคะเป็นรอบเดือนออกมา เสร็จปุ๊บไอคิดว่าช่วงเสาร์อาทิตย์น่ะมันเป็นช่วงที่ฮอร์โมนน่ะสวิงนะคะต่ำลงไปแบบฮวบแบบ จากที่มันยังอยู่อาการแบบนี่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 อยู่อย่างเงี้ยพอมาวันเสาร์มันเริ่มต่ำลงมาอย่างนี้ ไอก็เลยมีอาการปวดหัวนะคะ ปวดหัวข้างเดียว วันอาทิตย์มันก็ยังมีอาการปวดหัวข้างเดียวหนึบหนึบอยู่ ทั้งวันแต่ไอก็อยู่ได้ด้วยยาแก้ปวดหัวนะคะ ทุกคนเสร็จปุ๊บพอถึงเย็นวันอาทิตย์นะคะ กลับมาถึงบ้านไอเริ่มมีอาการแบบเป็นมากนะคะ เป็นถึงขนาดว่า มีอาการมึนหัวตรงส่วนกลางด้วย มันมึนหัวตั้งแต่ตอนเดินลงมาจากรถตรงที่จอดรถอะเดินขึ้นมาที่บ้าน อากาศเย็นค่ะทุกคนตอนค่ำนะ1องศาเนาะเดินกลับบ้านเมื่อวาน ไม่ได้เดินกลับบ้านจากที่ทำงานถึงบ้านนะ เดินจากโรงจอดรถมาบ้านก็แค่ไม่ถึง 80 เมตรเอาง่ายๆ แต่นั่นคือเป็นการสัมผัสความเย็นแบบจังๆ เพราะว่าเราอยู่ในห้าง 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงต่อวัน เราก็ไม่รู้ว่าอากาศข้างนอกมันหนาวขนาดไหนไง เพราะเราอยู่แต่ข้างในใช่ไหมพอออกมาปุ๊บความกดอากาศตึ๊บลงมาอีกนะคะ บวกกับไมเกรนตึ๊บลงมาอีก พอเดินเข้าบ้านมา โอ้รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำจัดการตัวเองก่อนเลยรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณเกือบเกือบ1ชั่วโมงนะคะ หลังจากทานยาแก้ปวดไปแล้ว ก็ไม่ดีขึ้น เริ่มอาเจียนออกมาทุกคนคลื่นไส้อาเจียนอาเจียนออกมา แต่ไม่มีอาหาร เพราะว่าเราอะเบรกอยู่ที่ทำงานตั้งแต่ วันอาทิตย์เราเบรก15.30 นนะคะ ก็คือนั่นคือเป็นอาหารมื้อสุดท้ายนะคะ จนมาถึงตอนค่ำนะคะ เริ่มอาเจียนตอนประมาณ2 ทุ่ม ก็ไม่มีอะไรมีแต่น้ำอาเจียนอีกรอบที่สองเริ่มขมแล้ว เพราะว่าไอยาที่เราทานลงไปตอนมาถึงบ้านน่ะนะคะ มันตกเข้าไปลึกแล้ว คราวนี้ก็ เริ่มอ่อนเพลียไม่มีแรงทุกคนทำยังไงดี แต่ก็ไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นไปทำอะไรให้ตัวเองนะคะ ความรู้สึกก็คืออยากจะกินอะไรที่ร้อนๆ แต่ก็ไม่มีแรงแล้วพี่ขุนก็คือนั่งทำงานอยู่ข้างใน เขาก็มาดูแลเราช่วงที่เราอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่พี่ขุนนั่งทำงานให้กับหนังสือพิมพ์ที่อยู่อเมริกาที่ไอเคยเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งก็จะต้องนั่งเวลาทำงานเป็นเวลาของเขา วันอาทิตย์เขาก็ทำงานกันนะทุกคน ไอก็บอกแกว่าเดี๋ยวไอจะนอนพักตรงนี้นะคะ ไอก็เลยนอนเลยนอนตรงโซฟานี่แหละนะคะ หลังจากอาเจียนเสร็จทีนี้พอนอนลงไปแล้วแบบเหมือนพยายามที่จะสงบสงบร่างกายตัวเองให้มันแบบปล่อยให้มันแบบได้รีแลกซ์อย่างเงี้ยค่ะทุกคนหลังจากอาเจียนเสร็จแล้วเนาะมันไม่มีแรงไง ทีนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มก็เลยตะโกนบอกพี่ขุนบอกพี่ขุนช่วยต้มข้าวใส่เกลือให้หน่อยได้ไหมอยากความรู้สึกคือตอนนั้นคืออยากจะซดน้ำร้อน อยากกินน้ำข้าว แต่ไม่ได้อยากกินอาหารอย่างอื่นเลย ขอน้ำข้าว แกก็บอกจำไม่ได้แล้วครั้งสุดท้ายที่หุงข้าวด้วยหม้อทำยังไง ไอก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นการหุงข้าวนะ darling มันคล้ายๆ แต่คือตัวนี้คือเราใช้ข้าวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปเยอะๆ ต้มข้าวให้สุกแล้วก็คนไปเรื่อยๆ ต้มไฟอ่อนไฟกลางอะไรไอก็เล่าให้แกฟังเนาะเสร็จแล้วหลังจากที่ข้าวสุกแล้วมันจะได้น้ำข้าวออกมานะคะ แล้วเราก็จะเอาเกลือไปโรยนะคะ ตรงนั้นแหละมันจะทำให้ไอมีแรงไอก็พูดอย่างนี้แกก็ไปทำให้หายไปครึ่งชั่วโมง ไอก็ตะโกนถาม เสร็จหรือยัง <laughs> คือนอนอยู่นี้นะไม่ได้ลุกนะตะโกนเอาแกก็วิ่งออกมาจากห้องคือสรุปแบบแกต้มข้าวไว้ในครัวแล้วแกไม่ได้ยืนเฝ้าทุกคนเพราะแกก็ต้องทำงานไงแกก็บอกโอเคโอเคก็วิ่งออกไปนะคะแล้วก็บอกว่าอุ้ยเหมือนน้ำมันจะน้อยไปหน่อยก็บอกว่าเติมน้ำลงไปแล้วก็ต้มลงไปอีกสัก5 นาทีอ่ะโอเคได้ข้าวมาถ้วยหนึ่งทุกคน ได้ข้าวมาตอนแรกไอ้ก็บอกให้แกน่ะใส่เกลือลงไปตอนที่ข้าวมันสุกแล้วเนาะแกผัดบ่เฮ็ดอย่างสั้นทุกคนแกก็เอาข้าวมาเสิร์ฟไอ้ ถ้วยหนึ่งนะคะมีเป็นน้ำนะคะแล้วก็มีข้าวนิดหน่อยแล้วก็เอาเกลือมาให้ไอ เอาตั้งไว้ให้ไอเลยเกลือหนึ่งกล่องไอก็ด้วยความที่มันไม่มีแรงแล้วมัน ทุกคนมันคืออาเจียนแล้วมันเวียนหัวเนาะ ก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วจะเทเกลือใส่ลงไปในถ้วยข้าวก็กลัวว่าเกลือจะ หล่นลงไปทั้งครึ่งกล่องจะทำยังไงเพราะว่าไอไม่มีแรงไอก็เลยบอกดาริงช่วยหน่อยเทเกลือใส่อุ้งมือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนางก็เทให้แล้วก็หยิบลงไปก็ คนคนแล้วก็ค่อยๆ ตักดื่มตักซดซดซด แล้วก็ได้เม็ดข้าวผสมลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ พอหลังจากที่กินเสร็จมันก็ด้วยความที่เราอาเจียนใช่ไหมท้องไส้มันไม่มีอะไรเลยอะนะคะทีนี้ แล้วเราพอเรากินลงไปความรู้สึกคือแบบ ไอ้น้ำข้าวมันถึงกระเพาะอย่างทันทีเลยแล้วก็รู้สึกถึงการดูดซึมได้ทันทีเลยเพราะมันไม่มีอะไรอยู่ในท้องอะทุกคน แล้วก็พอกินเสร็จแล้วก็นอนนอนเลยอะแล้วก็นอนแต่ว่าก็ยังวิเคราะห์อาการตัวเองอยู่นะคะหลับตาลงแล้วก็คิดมันเป็นตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็คิดไปนะคะทุกคน เสร็จปุ๊บก็ อาการปวดหัวหนึบๆมันก็ยังคงอยู่นะคะก็เนี่ยค่ะยาหม่อง <laughs> ยาหม่องไพนะคะ ก็ช่วยได้เอายาหม่องนะคะมาทาทั่วสะดือนะคะแล้วก็นวดแล้วก็ดมยาหม่องแล้วก็ค่อยๆนวดไปค่ะทุกคนดูแลตัวเองเมื่อคืนนะคะเอ้ยไม่ใช่คืนวันอาทิตย์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็หลับไปทุกคนหลับไปตื่นมาอีกทีตี 2เอ้าแรงกลับมาเฉยเลยอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวเอ้าหายไปเลย <laughs> ตื่นมาเดินไปเข้าห้องน้ำนึกได้ตัวเองยังไม่ได้แปรงฟันก่อนนอนนะคะก็เลยลุกไปแปรงฟันตี 2นะคะพอเลยมีแรงแปรงฟันเสร็จตาสว่างค่ะ นอนไม่ค่อยหลับอีกจากตี 2ไปจนถึงเช้าแล้ววันจันทร์ต้องไปทำงานใช่ไหมคะ พยายามจะนอนยังไงก็ไม่หลับทุกคนพลิกซ้ายพลิกขวา แล้วพี่ขุนก็หลับสนิทอยู่ใช่ไหมแล้วอีโซฟาเนี่ยโซฟาห้างตัวเนี้ยคือ พี่ขุนทำยังไงไม่รู้อ่ะจะดึงออกมาตอนช่วงที่พี่โหน่งมาเยี่ยมเนาะพวกเราว่าจะมานอนกันตรงนี้ก็เลยจะดึงโซฟามาเพราะโซฟาตัวนี้มันจะเป็นเตียงได้ด้วยพี่ขุนดึงผิดยังไงก็ไม่รู้ปรากฏว่าเอาเข้าล็อกไม่ได้ทุกวันนี้เวลานั่งโซฟาตัวนี้มันก็จะแอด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 แล้วคราวนี้เวลาพลิกตัวมันก็เสียงดัง <laughs> เพราะไอ้นอนโซฟาใช่ไหมไอ้ก็โอ้กลัวพี่ขุนจะตื่น แกยิ่งนอนยากกว่าไอ้อะไรเงี้ย ไอ้ก็พยายามนอนหลับตาไปพุทโธพุทโธไปจนถึงเช้าได้ยินเสียงพี่ขุนลุกออกมาไอ้ก็เลย ตื่น ลืมตานะคะ แล้วก็นั่นแหละ ไปจัดการอาบนงอาบน้ำเตรียมอาหารไปทำงาน พี่ขุนบอกเธอยังจะไปทำงานอยู่นะแกเข้ามากอดไอ ช่วงที่เมียไม่สบายเนาะเข้ามากอดมาหอมมาหอมหัวหอมอะไรไอก็บอกไอไม่ได้สระผมนะอย่ามาหอมหัวไอมันเหม็นนางก็บอกไม่เหม็นไม่เหม็นเออสงสารนางคือนางทำอะไรไม่ถูกคือแบบ คือในอาการที่มันเหนื่อยมันจะสลบมันไม่มีแรงอ่ะแล้วมันก็มีอาการแบบขำสามีแบบ ฉันจำไม่ได้แล้วว่าต้มข้าวอ่ะ ฉันเคยหุงข้าวอ่ะ ตั้งนานแล้วหุงข้าวในหม้อแล้วฉันไม่รู้ว่ามันทำยังไงอ่ะทุกคนคือต้มข้าว เออ ต้มข้าวใส่เกลือนางก็ทำไม่เป็นคือต้องบอก เพราะฉะนั้นไอ้ตายไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าถ้าตายก็ตายไปเลย คือสามีไอ้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยไอ้ต้องคอยบอกไงเออนั่นแหละไอ้ก็ เออวาสนาเราเนาะสามีเราทำอะไรไม่ค่อยเป็นแต่ว่า เขาบริการดีหมายความว่าเราต้องบอกเขาไงว่าเออสามีบอกสามีเราว่าทำอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ให้เขาต้มข้าวต้องบอกวิธีการด้วยต้มยังไงใส่น้ำเท่าไหร่ใส่ข้าวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือพี่ขุนเขาเป็นคนแบบนั้นจริง ๆ เหมือนแบบ ถ้าจะเรียกว่า innocent ก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะหมอฝังเข็มอะที่ไอไปหาบ่อยๆ แล้วที่ได้ยาสมุนไพรมากินเนี่ยเขาก็บอกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ไอแต่งงานกันใหม่ๆนะย้ายมาอยู่สวีเดนใหม่ๆเขาก็เคยหมอเลเคยเล่าให้ฟังบอกอันเดอร์นะเขา innocent มากเลยนะ บางทีแบบไอเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังหรือมีเรื่องกับเพื่อน หรือมีความไม่เข้าใจกันเวลาที่อันเดอร์ไม่ไป hang out กับไอกับเพื่อนไอหรืออะไรอย่างเงี้ยสมัยแรกๆมันจะมีอารมณ์แบบไม่เข้าใจกัน ไม่เข้าใจธรรมชาติของกันและกันอ่ะ คือพี่ขุนนะเขาเป็นคนไม่ชอบปาร์ตี้ไม่ชอบคนเยอะๆไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบกินบุหรี่ไม่ชอบแบบ คือเขาไม่ชอบอยู่ในอโคจรนะทุกคนถึงแม้ว่าอาการอโคจรนั้นมันจะอยู่ในบ้านก็ตาม ถ้าสมมติไปงานปาร์ตี้อยู่ในบ้านใครบ้านหนึ่งอะแล้วกินเหล้าเสียงดังเฮฮาอะไรแบบนั้นแล้วกรีดการ์ดแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่ขุนเขาจะไม่ชอบเลยเขาจะชอบ feel อะไรที่แบบว่า เบาๆเย็นๆสบายๆถ้าเปิดเพลงคลอๆเบาๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยกันนุ่งๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ไม่ใช่แบบตึมตึมตึมเงี้ยเขารับไม่ได้เลย แล้วสมัยก่อนอะเวลาเพื่อนชวนไปงานวันเกิดอะไรเงี้ยไอ้ก็อยากจะไปอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วพี่ขุนก็บอกไม่อยากจะนั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกลับมารับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกๆแกนั่งอยู่ด้วยแล้วตอนหลังคือมันไม่ใช่ way แกใช่ไหมแกก็ไม่อยากฝืนใจตัวเองพอตอนหลังๆเวลาไปงานวันเกิดเพื่อนหรือมีงานอะไรเงี้ยพี่ขุนเขาก็จะไปส่งไอแล้วเขาก็จะกลับมาแล้วก็ไปรับไออะไรเงี้ยตามเวลาที่นัดกันมันก็จะเป็นอย่างนั้น ซึ่งไอก็จะตอนแรกๆปีแรกๆจะงอนๆใช่ไหมคะว่าไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนไม่เหมือนแฟนคนอื่น ผู้หญิงไทยคนอื่นๆนะแฟนเขาก็ไปนั่งรวมกันดื่มเหล้าพี่ขุนไม่ดื่มก็ไม่เป็นไรก็ไปนั่งได้ แต่พี่ขุนเขาไม่ใช่เป็นคนแบบว่า จะไปเมาส์มอยหอยกาบ อะไรแบบนั้นนะทุกคนเข้าใจไหมเออก็คนเขาไม่ชอบแบบนี้ ทีนี้แกก็คงมีปัญหาแกก็เลยไปเล่าให้หมอเลฟัง ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งช่วงปีสองปีแรกที่ไอต้องไปฝังเข็มกับหมอเลหมอเลก็เลย ค่อยๆพูดอ้อมๆอะค่ะ เหมือนประมาณว่าเดินเขาเป็นคนแบบ เขาเป็นคนจิตใจเขาบริสุทธิ์แล้วเขาเป็นคน innocent มากนะไอกี้แบบบางทีอ่ะ เราก็ไม่ควรที่จะเอาอะไรที่มันเป็นสีเทาๆดำๆไปป้ายเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดได้นะคะ เพราะว่าเออสามีเราเขาเป็นแบบเขาเป็นคนแบบนี้จริง ๆ ทุกคนบางคนอาจจะมองว่าเหมือนเขาเป็นคนทำอะไรไม่เป็นเหมือนเหยียบเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเหมือนเป็นลุคคุณหนูคุณนายคุณชายอะไรเงี้ยซึ่งจริงมันไม่ใช่แต่ว่า อาจจะเป็นคนที่แบบมองอะไรทุกคนเคยไหมแบบ คนบางคนถ้าบอกว่าให้เดินตรงก็ตรงอะ่ะ แต่บางคนบอกอ่ะเธอเดินตรงไปเขาจะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้าง แต่พี่ขุนเขาไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะฉะนั้น เออไอก็ เพราะฉะนั้นความที่เมื่อถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ปีแรก ๆ ที่อยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วไอบอกเขาว่าต้มข้าวให้หน่อยเพราะไอไม่สบาย ถ้าพี่ขุนทำไม่เป็นเนี่ยไอจะน้อยใจจะงอนเขาเลย แต่อันนี้คือมันไม่ใช่นะคะ ทุกคนก็คือก็ลุกขึ้นมาก็ ต้องพยุงตัวเองขึ้นมา แล้วก็บอกสามีว่าทำยังไงทำยังไงนะคะ ก็ในใจก็นึกนึกนึกขำอะไรเงี้ยขำสามีอยู่นะ คือเป็นเราเข้าใจเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ตื่นเช้ามาหลังจากที่เขาตื่นนอนมาก็เข้าไปขอบคุณเขานะคะบอกพี่ขุนขอบคุณมากๆนะอะไรเงี้ยเมื่อคืนนี้ถ้าไม่ได้น้ำต้มข้าวก็คือแย่แน่ๆเลยนางก็บอกโอ้ยเออเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ฉันทำให้เธอได้อะไรอย่างเงี้ยนางก็เข้ามากอดมาลูบหัวลูบหางมาหอมหัวนั่นแหละทุกคนนายก็ นั่นแหละ ก็ดีขึ้นนะคะ แกก็ถามอยู่ว่าวันจันทร์จะไปทำงานได้เหรอไอ้ก็บอกไปไปนะคะ เพราะว่าอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนมันหายไปเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเมื่อวานวันจันทร์เนาะก็อาการปวดหัวก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แต่มันก็ยังมีความกลุ่นอยู่ข้างในอยู่ ไอ้ก็ ทานยาไป1เม็ดแล้วก็ทานสมุนไพรไปด้วย เพราะว่าไอค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรชะล่าใจไอไม่ได้กินยาสมุนไพรกันยาตุลาเนี่ยไอไม่กินเลยนะคะ ยาสมุนไพร ที่ซื้อมาตั้งแต่หลายเดือนแล้วอะจริง ๆ มันจะต้องกินวันละ2เวลานะคะ ทุกคนก็คือเวลาละ7-8เม็ด2เวลานะคะ เช้าเย็นอะไรเงี้ยเราก็แบ่ง แล้วคราวนี้ไอ้ก็ไม่กินเลย เดือนตุลานี้ไม่กินเลยทีนี้ ยาก็ยังเหลือแล้วคราวนี้พอตัวเองมาเป็นอาการแบบนี้ก็เลย เราสงสัยอยู่แล้วว่าสงสัยมันเป็นฮอร์โมนสวิงมันเลยมีอาการแบบนี้นะคะ ก็จริงยังว่าทุกคนเมื่อวานวันจันทร์ใช่ไหมกลับมาถึงบ้าน ไม่ต้องกลับมาถึงบ้านหรอกตอนบ่ายๆตอนไปเบรกบ่ายๆนะคะ เบรกกาแฟไอปัสสาวะใช่ไหมเข้าห้องน้ำไปชิงช่อง ไอก็มีเลือดติดเบาๆละไอก็ ไอมีผ้าอนามัย เอาซ่อนไว้ในกระเป๋า เพราะว่าไอรู้สึกตัวว่ามันจะต้องมาอย่างเงี้ยค่ะ เดือนเนี้ย ก็เลยใส่ผ้าอนามัยไว้นะคะ ทุกคนนั่นแหละก็เปื้อนผ้าอนามัยมานิดหน่อยตอนเย็นไออาบน้ำนะคะ เข้าห้องน้ำก็คือมันมาอีกเยอะเลยนะคะ แต่เมื่อคืนนอนนะคะ นอนก็ไม่ออกไม่ไหล เมื่อเช้าลุกไปเข้าห้องน้ำออกมาเออคราวนี้แดงฉานนะคะ ก็ว่าไปวันนี้อาการ ปวดหัวไมกงไมเกรนหายเป็นปลิดทิ้ง นะคะ พอรอบเดือนมาหายหมดอาการพวกที่ว่าเฮ้ยจะเป็นจะตายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนโอ้ยนึกถึงแม่เลยสมัยก่อนแม่เป็นอย่างนี้เลยนะช่วงแม่ประมาณ50ต้นๆเนี่ย แม่เนี่ยถึงกับนอนฟุบบนพื้นเลยทุกคนช่วงที่ เลือดจะไปลมจะมานี่แหละ หน้าซีดหน้าเซียวต้องนวดเอาเลยอุ้ยไอ้สงสารแม่ตอนนั้น นึกถึงตัวเองอ่ะ ใช่เลยเมื่อคืนเป็นแบบแม่เลยทุกคน นี่ก็ยังไม่เหยียบ50นะ ยังไม่เต็ม50ใกล้แล้วทุกคนอีกไม่กี่เดือนนี้แหละ ฮอร์โมนสวิงมากๆแล้วไอ้ยังไม่ยอมไปหาหมอแผนปัจจุบันนะคะ ยังไม่ยอมที่จะกินยาเคมีตอนนี้นะไอ้ก็เลยกินสมุนไพรแต่ว่าเดี๋ยวไอจะไม่ชะล่าใจนะคะ อุ้ยท้องไอร้อง <laughs> เดี๋ยวไอจะทานยา สมุนไพรของหมอเลเนี่ย ทานทุกวันเป็นประจำนะคะ วันนี้ก็ไม่ลืมเมื่อวานก็ไม่ลืมแล้วนะ ก็คือเริ่มทานตั้งแต่เริ่มรู้สึกผิดปกติเนี่ย ช่วงประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยก็เริ่มทานแล้วนะคะ เพราะว่า รู้สึกได้ว่าเออมันใช่แน่ๆฮอร์โมนสวิงนะคะ เพราะว่า ชะล่าใจเพราะอะไรรู้ไหมคือ กันยาตุลามันไม่มีปัญหาก็เลยชะล่าใจนะคะทุกคน <laughs> ก็เลยคือไอเป็นคนแบบนี้ไอเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินยา ไม่ค่อยชอบกินยา ไม่ค่อยชอบกินอาหารเสริม จะเป็นคน ไม่ชอบในสิ่งที่แปลกปลอมเท่าไหร่เอาง่ายๆนะคะ ก็ จะเป็นคนแบบนี้จะแอนตี้การกินยาอยู่ แต่ก็กินนะคะ อย่างมันต้องไปทำงานนะมันปวดหัวก็ต้องกินก็ต้องกินแหละยาแก้ปวดแต่ถามว่า ปวดเล็กๆน้อยๆปวดนู่นปวดนี่กินไหมไม่กินนะคะ ปล่อยให้มันปวดไป แต่ว่ามันอาการที่มันเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นี่คือไมเกรนมันก็เลยต้องกินทุกคนแต่ไอไม่มียาแก้ปวดไมเกรนนะเพราะไอจะเป็นไมเกรนแค่ช่วง อาจจะ2-3 เดือน3 เดือนอาจจะเป็นทีแล้วเป็นก่อนที่รอบเดือนจะมา มันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นไอก็ เออในความรู้สึกก็อยากจะสาวไปนานๆก็คืออยากจะมีรอบเดือนไปอีกนานๆแต่ว่าในความรู้สึกก็เออหมดก็หมดไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> เนาะ ก็เดี๋ยว ก็คงจะต้อง ทานยาสมุนไพรต่อเนื่อง แล้วก็อาจจะต้องไปหาอาหารเสริมมาทานนะคะ เพื่อช่วยฟื้นฟูฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ เพราะว่าด้วยวัยนี้มันฮอร์โมนมันลดต่ำลงนะคะ ลดต่ำลงมันเลยทำให้เรามีอาการแบบนี้นะคะ ทุกคนบางคนก็ไม่มีอาการอะไรเลย บางคนก็เป็นเยอะแบบไอนะคะ บางคนก็ มีอาการแต่ไม่เยอะนะคะ บางคนไม่เป็นไรเลยสบายๆชิวๆแต่ว่าอาจจะมีบ้างแบบ ขี้บ่นขี้บ่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน <laughs> แล้วแต่ละแล้วแต่อาการของแต่ละคนคือไอ้ก็ไปอ่านอ่านไปหาข้อมูลมาอะไรเงี้ยเออแต่ของไอ้นี่จะเป็นเยอะในเรื่องของ สภาพของทาง physical ก็คือที่มันออกอาการแบบนี้ค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงแล้วคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวไมเกรนเนี่ย มันออกมาทางนี้แต่ถามว่า อารมณ์ไอสวิงไหมใช่ไหม ไอคิดว่ามันอาจจะมีแหละ แต่ว่าไอพยายามที่จะเข้าใจตัวเองนะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า เออ เราขี้บ่นมากไปนะอะไรอย่างนี้งั้น เราก็จะ เริ่มรู้ทัน คือจะรู้ทันตัวเองอะรู้เท่าทันตัวเองแล้วก็จะค่อยๆtake it easy ไอกี้เย็นลงเย็นลงจะบอกตัวเองเสมออะไรเงี้ย ไม่ว่าในที่ทำงานหรือ ในบ้านนะคะ ทุกคนก็บางครั้งแบบเวลาทำงานนะคะ อย่างเราเจอลูกค้าที่แบบพูดจาไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย บางครั้งถ้าเราอยู่ในวัยปกตินะคะ ที่ไม่ใช่ช่วงฮอร์โมนสวิงเราอาจจะรู้สึกว่ามันโอเคอะแต่ช่วงที่เราอยู่ในช่วงฮอร์โมนสวิงเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกแบบฉุนหน่อยหรืออะไรหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็พยายามที่จะเข้าใจในลักษณะของงานที่เราทำด้วยนะคะ มันเป็นงานขายเนาะพนักงานขายเราบริการอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามทุกคน คือมันก็เป็นการฝึกตัวเองไปในทุกๆวันนะคะ การที่เราเจอลูกค้า แต่ละแบบแต่ละแบบนะคะ เป็นหลายพันคนต่อวันอย่างเงี้ย เราได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกจิตตัวเองด้วย ความแข็งแกร่งของจิต ความฉลาดทางอารมณ์อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งถามว่ามันดีขึ้นไหม มันก็ดีขึ้นมากๆ จากเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่แบบอีโก้เยอะ เพราะว่าเราเคยอยู่ในการทำงานที่เราอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้างานอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคน แต่ทุกวันนี้เราเป็นแค่พนักงานธรรมดานะคะ เป็นพนักงานธรรมดา แต่เราก็มีความภูมิใจเหลือเกินนั่นแหละที่เราเป็นพนักงานธรรมดาเนี่ยนะคะ เพราะเราสามารถมีเงินเดือนได้นะคะ เลี้ยงดูตัวเองได้ ดูแลพ่อแม่ได้อย่างเงี้ย มันก็เป็นความภูมิใจสูงสุดของเราแล้วนะคะ ที่เราได้ทำในต่างประเทศ แต่ว่าสำหรับการเปลี่ยนสายงานใช่ไหมคะ ว่าถ้าเราไม่อยากทำงานสายงานบริการเพื่อที่จะรองรับอารมณ์ของใครหลาย ๆ คน เราจะไปทำอะไร ก็คิดคิดอยู่นะคะ ทุกคนว่าถ้าเราไม่ทำงานขายแบบนี้เราจะทำอะไรนะคะ ในขณะที่ภาษาสวีดิชของเราเนี่ยอยู่แค่การใช้ในระดับของสื่อสารทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็เอาเป็นว่าถ้าหากเราพึงพอใจที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ฝึกจิตของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะสำหรับงานบริการมันก็ถือว่าเป็นงานที่เราทำไปจนถึงเกษียณได้เลยนะคะ ถ้าร่างกายเราไหวถ้าสุขภาพจิตเราดีนะคะ ทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็ต้องรับฟังตัวเองนะคะ ฟังเสียงเสียงของตัวเอง หัวใจตัวเอง ความคิดของตัวเอง mindset ของเรานะคะเราต้องฟังเยอะๆเลยนะคะ ว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ คือไออะทำงานไปก็เช็คสุขภาพจิตตัวเองไปด้วย เพราะว่าไอมองเห็นเพื่อนๆคนสวีดิชหลายคนเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งคนเอเชียเองเนี่ยหลาย ๆ คนที่เขาทำงานเขาจริงจังกับงานแบบไอนี่แหละ แล้วเขาแบบเขากลายเป็นสุขภาพจิตแย่นะคะ เป็นแบบทำงานมากเกินไป จนเขาเรียก burnout จนเกิดความ depress อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง มีหลายคนที่เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วไออ่ะไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะ ไอไม่อยากเป็นแต่ เราไม่รู้ว่าถ้าเราเป็นแบบนั้นน่ะ อาการของเรามันจะเป็นยังไง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะพยายามคุยกับเพื่อนๆ ที่เขามีอาการแบบนี้ที่เขาแบบไปหาหมอแล้วหมอให้ใบรับรองแพทย์มาว่าเขาจะต้องพักงุ้นงี้งั้น เราเลยไปถามไปคุยกับเขาว่าเขามีอาการเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไอจะชอบไปคุยกับคนที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ในแผนกไอมันก็จะมีหลายคนที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ปิดบังนะ เพื่อนร่วมงานเขาก็จะบอกนะคะ ว่าเขามีปัญหาอย่างนี้ครอบครัวเป็นอย่างนี้ ลูกเป็นอย่างนี้ ลูกมีอาการแบบสมาธิสั้นสามีเป็นแบบนี้นะ แล้วตัวเขาทุกคนจะเล่าแล้วเราก็จะถามเขาว่าเวลามันมีความรู้สึกแบบเครียดสะสมแล้วแบบเป็น depress หรืออะไรเนี่ยเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย บางคนถึงขนาดร้องไห้ออกมาแบบทำอะไรไม่ได้ไม่จัดการกับอะไรไม่ได้นะคะ บางคนเนี่ยถึงขนาดว่าต้องไปดูแลห้องเด็กเล่นใช่ไหมคะ มีเด็กอยู่แค่ 3-4 คนยังอยู่คนเดียวไม่ได้เลย ปกติเนี่ยพนักงาน1คนเนี่ยจะดูเด็กได้8ถึง12 คน แต่ว่าเพื่อนคนนั้นอยู่กับเด็กแค่4คนยังอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะเขาบอกไอว่าไอต้องอยู่ตรงนั้นกับเขาตลอดนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถอยู่กับเด็กคนเดียวได้ แม้กระทั่งเด็กแค่4คนนะคะ คือ เพราะนั้นเราก็คอยเช็คตัวเองเสมอทุกคน ไม่ว่าเราจะอยู่สายงานไหนนะ อยู่ประเทศอะไรก็ตามสุขภาพจิตมันสำคัญมากนะคะ สุขภาพจิตสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คตัวเองเสมอ ต้องรู้เท่าทันตัวเองด้วยนะคะ ว่าสุขภาพจิตเราเป็นยังไง แล้วการที่เราหากว่าเราจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ตาม แต่ถ้าเราอยากปรึกษาคุณหมอทาง คุณหมอจิตแพทย์อย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอทางที่ดูแลในเรื่องสุขภาพจิต เราก็ไปหาได้ค่ะทุกคน สามารถที่จะบุ๊กเวลานะคะ ไปขอคำปรึกษา บางทีการที่เราได้พูดได้คุยได้เล่าได้แชร์ มันก็เป็นการเยียวยาหัวใจอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนอย่างที่ไอเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ย มันก็เป็นการเหมือนแลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ว่าเฮ้ยมันเกิดสิ่งเหล่านี้อารมณ์แบบนี้ความรู้สึกแบบนี้ขึ้นกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับไอเองไอรู้สึกว่าณตอนนี้ไอยังจัดการกับตัวเองได้อยู่ถึงแม้ว่าไอจะมีวัยทองเข้ามาบวกใช่ไหมคะ คือมันเป็นวัยทองมันบวกกับอาการที่แบบทำงานในเรื่องของงานบริการด้วยอย่างเงี้ยมันต้องรองรับอารมณ์หลายๆคนเนาะแต่ไอก็คิดว่าตัวเองจัดการได้นะคะทุกคน เพราะนั้นก็คือไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวอาการของไอที่ไอเล่าให้ฟังนะคะ <laughs> ที่บอกว่าอาเจียนอะไรก็หายไปแล้วเนาะนี่แหละก็เลย มีแรงมาเล่าสู่ทุกคนฟังนะคะ ก็ กินของหวานถ้วยนี้ก็จะ มีแรงมากยิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวจะ <laughs> ไปทำกับข้าวเพื่อที่จะใส่กล่องไปทำงาน ตอนนี้6 โมงกว่าแล้วพรุ่งนี้ไอเข้างาน9 โมง 9 โมงนิดๆเหมือนเดิมทุกคนก็ นะ มันตุ้ย ไอยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรไปทำงาน ไปทานที่ทำงานนะคะ แต่ว่า ไม่อยากกินอาหารฝรั่งที่ทำงาน มันไม่มีแรง มันตุ้ยเลย วันนี้ไอทำน้ำพริก น้ำพริกปลาซาบะ ปลาแมคเคอเรลน่ะนะคะ ปลาแมคเคอเรล น้ำพริกปลาแมคเคอเรล แล้วไอก็ทำแกงอ่อมเนื้อ แต่เป็นเนื้อสับเนาะ ไอก็ทำแบบเอาผักที่ทุกอย่างที่ไอซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วน่ะ ที่ไอรีวิวให้ทุกคนดูอะ เอามารวมๆกันเลย ใส่มะเขือพวง ใส่ฟักทอง ใส่มะเขือเปราะ ใส่มะระที่เหลืออยู่แค่ลูกเดียว <laughs> ใส่ทุกอย่างทุกคน เออ อร่อยดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อที่เป็นชิ้นๆ มันน่าจะอร่อยกว่าเนื้อสับเนาะ คิดว่านะ เดี๋ยววันนี้ไอก็มาเจอกับทุกคนแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังก็เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกาย สุขภาพใจนะคะทุกคน แล้วก็ให้มีกำลังวังชาในการสู้ชีวิตนะคะ ตื่นเช้ามาขอให้มีสุขภาพร่างกาย จิตใจที่แข็งแรงกระปรี้กระเปร่าแจ่มใสที่จะสู้งานต่อในวันต่อๆไป แล้วก็นั่นแหละค่ะทุกคน ขอให้มีแต่ความโชคดี มีชัย มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ ไอก็ขออนุญาตลาไปก่อนทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าที่ไอเล่าให้ฟังเนาะ เล่ากลับไปกลับมาสับสนนะคะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ